ตอนเราเล่น gundam ช่วงนี้มันไม่ได้มันไม่ได้แบบชิลๆมันรู้สึกแบบงานมันรู้สึกแบบทุกครั้งที่เราเล่นด้วยเราไม่พอใจกับตัดมันออกประกอบมันเองเราก็ต้องทาสีถึงเราก็แบบรู้สึกสบายกับเขาแต่มันก็ใช้เวลาเยอะมากแล้วมันไม่ค่อยสนุกมันก็รู้สึกแบบงานผมก็ หยุดทำมันผมไม่ได้หยุดความสนุกกับมันแต่แบบผมพูดในวิดีโออื่นแบบผมก็มีหลายตัวที่อยู่ในกล้องที่เราไม่ได้จับแล้วถ้าคนอื่นมีความสุขจากมันมันน่าจะดีกว่าแหละ
อือฮึ
ใช่
ก็เหมือนกับวันนี้นะคะ เราก็จะ เอ่อ เรียกว่าแบบ โละน้องออกไม่ใช่โละสิ ก็คือโบกมือลาน้อง gundam นั่นเองใช่ไหมเดย์
อะไรครับ
เราก็จะขายเขาไปใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาอยากได้ ซึ่ง เอ่อ gundam ของ วิทฟอร์มเบเกอรี่ใช่ไหมเดย์
ครับ
ถ้าเราจะขายเราไม่อยากขายแยก ก็คือเราไม่อยากแบบ ต้องแยกขายเพราะว่ามันจะเสียเวลาของเรานะคะทุกคน
ใช่แล้ว
เราก็เลย
ผมเป็นคนที่แบบถ้าผมมีหมดแล้วผมก็โอเคมากกับมันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เสร็จแล้วแต่ถ้าผมมีแต่ครึ่งตัวหรือเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็รู้สึกไม่ดีกับมันแต่ถ้าคนอื่นแบบผมพูดถ้าคนอื่นมีความสุขจากมันมันก็น่าจะโอเคละ
ใช่ แล้วก็ ตัดสินใจที่จะขายก็มีพี่คนนึง เอ่อ เขาเห็นเราใน Facebook เนาะ เขาก็แบบอยากมาดู
ใช่
เราก็บอกเขาว่า ถ้าเกิดว่าเราขายอ่ะ เราไม่ขายเป็นตัวนะ แต่เราขายแบบ แบบแยก เอ้ยไม่ แบบรวม
ใช่
เออ ขายรวมให้เขาในราคาที่แบบ โอ้โห ราคาเท่าไหร่ดี
ตัวละสองร้อยห้าสิบแล้ว
ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ด้วยซ้ำ สี่พัน บาท พอเอามาหารดูแล้วตกตัวละ ร้อยแปดสิบเอ็ด จุดเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้
อ๋อผมคิดผมคิดว่าดาวพูดว่าตัวละเราคุยกันเนาะเราพูดว่าตัวละสองร้อยห้าสิบ
มันมันไม่ทันแล้ว
เสียแต่ตังค์อีกแล้ว
ใช่ เราก็บอกเขาไปว่าแบบ สองพัน เอ้ย สี่พัน ใช่ไหม แต่นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็เข้ามาดู แต่ถ้าเกิดว่าเขามาดูแล้วเขาไม่ได้เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะปล่อยขาย เออ
แล้วก็ใส่ได้ใน
ก็จะปล่อย
Shopee หรือ Facebook หรือในถ้าคนแต่เขาต้องมารับเพราะว่ามันก็จะเกิดปัญหาถ้า
ใช่ใช่
ถ้าเราเอ่อ ถ้าเราต้องแบบ
ส่ง ถ้าเราต้องส่งใช่
ส่งใช่ผมไม่ผมเป็นคนที่แบบ ผมทำเพราะว่าผมชอบผมทำเพราะว่าผมรักผมไม่อยากให้แบบมันพังจนมันแบบเข้าไปในกล้องแล้วไปรษณีย์หรืออะไรเขาก็โยนมันแล้วมันก็พัง
ใช
ผ่มไม่อยากให้คนแบบเปิดกล้องแล้วเศร้าใจที่ของที่เขาเขาซื้อไม่ได้แบบ โอเคหรืออะไร
ใช่ เพราะว่าเราก็ซื้อของใช่ไหมทุกๆครั้งที่เราเปิดกล่องออกมาเนาะ
ใช่เพราะ
เราก็จะรู้สึกแบบโอ้มันเป็นสินค้าที่เราสั่งก็อยากรู้สึกว้าวกับมัน แต่ถ้าเราเปิดออกมาแล้วแบบแขนขาเขาหักอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบเศร้าใจจัง ถึงแม้ว่ามันจะประกอบได้แต่ว่ามันมันอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ครบใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านทำสำหรับเงินเราเป็นคนที่แบบหยุดเล่นมันเองแบบผมพูดถ้าคนอื่นเขาก็มีแบบความสุขจากมันก็ดีแต่แต่แบบผมพูดด้วยแบบมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ราคาถูกผมก็จะไม่ซื้อมันราคาแพงๆแล้วปล่อยมันไป ไปได้
อือหือ
แต่ตัวที่ประกอบมันมันไม่ค่อยเหมือนกันกับตัวที่อยู่ในกล้องแล้ว มันก็ยากกว่าใช่ไหม
ใช่
มันก็ทุกสิ่งก็ยากกว่านิดหน่อย
ก็นอกจากตัวนี้ของ Wish from Bakery ที่เราจะขายแล้วนะคะ เราก็ยัง เราก็ยังขาย เราก็ยังขายตัวอื่นด้วย อย่างเช่นถ้าเป็นตัวที่อยู่ในกล่องเนี้ย ที่เป็นมือหนึ่งที่เรายังไม่ได้ประกอบตัวนี้เราก็จะลงขายใน Shopee นะ ในราคาที่แบบ ถูกมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าแต่ก่อนหน้านี้ก็ขายได้แล้วแหละ แต่มันก็เหลืออยู่เท่านี้แหละที่เราจะขาย แล้วก็จะมีตัวที่อยู่บนโต๊ะที่เราคิดอยู่ว่าเราจะขายไหมอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็จะเข้ามาดูแล้วก็ เราก็มาดูอีกทีนึงว่าเราจะขายหรือเปล่า แล้วก็ขายราคาเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเขาแยกออกมาแล้ว เขาไม่ขายแน่นอนนะ ก็จะมีตัวกล่อง กล่องบางอันเนาะที่เราแบบ เก็บไว้ ก็มีสีนะคะ แล้วก็ในส่วนของคู่มือของ gundam ทุกตัวเรายังเก็บไว้อยู่นะคะ เรายังแบบ ครบใช่ไหมเด เออ
มันก็เป็นสิบห้าตัวนะดาวแล้วก็ มันเยอะกว่าเราคิด ตัวนี้ก็เป็น เอช ดี แต่ตัวนี้มีหนึ่งมือหายผมก็ต้อง
โอเคไม่เป็นไร
ห้ามมือเขา
ลองดูก่อน
มันก็จะอยู่ในนั้นแหละแต่
ก็ให้เขามาดูแหละ เขาจะเอาหรือไม่เอา
ครับ แต่ที่จริง
แล้วก็ยังมีตัวอื่นด้วยเนาะที่ไม่ใช่ Wish from Bakery ถ้าเขาอยากเอาเราก็จะขายให้ใช่ไหมเด
อืมก็ได้
เออมันมีตัวนี้เราจำได้ที่เรารีวิวมันไป
ผมก็ที่จริงผมก็ยังชอบตัวนี้นะ
ถ้าเธอชอบแล้วก็เก็บไม่ต้องแบบขายทุกตัวหรอกตัวไหนที่ชอบก็เก็บไว้
ชอบเพราะว่าผมใช้เวลาทาสีมัน
ใช่ อันนี้ไม่รู้ของอะไร หลุดออกมา
แต่ที่จริงถ้าเขาอยาก อ่านี่แหละ
ใช่ไหม
เป็นอะไรไม่นี่ก็เป็นของ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเพราะว่าเราเก็บตอนนั้นอ่ะเราอ่ะหลังคาบ้านเรารั่วแล้วทีเนี้ยเราก็เลยต้องเก็บเขาลงมาจากชั้นข้างบนนะทุกคนเราก็ไม่มีกล่องใส่ใช่ไหมมันไม่มีที่คือ
ของเราไทยของเรา ใช่
ช่างอ่ะเขาก็มาปุ๊บเขาก็จะทำเลยเราก็แบบเก็บไม่ทันด้วยเราก็เลยเอาเขาแบบมาใส่ในกล่องนี้แหละ
ใช่เราก็ไม่ได้มีเวลาจัดการมันเลย
ใช่แต่ตัวนี้ก็น่าจะเก็บนะมันดูน่ารัก
ใช่ เพราะว่าแบบมันหายากแล้วมันก็ตัวละพันกว่าตัวนี้แบบตัวพันกว่าบาทผมก็จะไม่ขายเข้าแบบ
อ่าฮะ
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
ไม่บ้าเท่านั้น
ตัวไหนที่ไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายให้เขามาดู
แต่บางตัวใน Wish for Mercury ก็แบบแปดร้อยบาทด้วยนะ
ใช่ อันนี้คือทั้งหมดใช่ไหม
แบบทุกตัวไม่ได้ถูก
ถ้าเขาจะรับใช่ไหมเด
ใช่
สองสี่ห้า
แล้วตัวนี้ด้วยแต่ผมต้องจัดการ
สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบตัว ยี่สิบตัวนะทุกคน
ยี่สิบสามครับ
อ้าวเหรอทำไมมันหนัก
มีสามตัวนี้
อ๋อ โดยเฉพาะตัวนี้ก็สวย
ใช่เราก็จะจัดการมัน
เดถ้าเธอชอบตัวไหนเธอก็ไม่ต้องขายนะเขาไม่อยากให้เธอรู้สึกเสียใจที่แบบขายไปทีหลัง
อืม ใช่โอ้
โอ้ย
เป็นอะไร เท้าเขา แต่นี่ก็เป็นเหตุผลกับ gundam มันเป็นสิ่งที่แบบเราเสร็จแล้วเราเก็บใน ในตู้กระจกหรืออะไรใช่ไหมเราไม่ยุ่งกับมัน
ใช่ ตัวไหนที่แบบชอบก็เก็บไว้ในตู้ได้ นอกจากข้างล่างเราก็ยังมีข้างบนใช่ไหมที่เราเก็บไว้แบบบางส่วนนิดหน่อย เป็นตัวที่เราแบบชอบจริง
ผมก็ชอบตัวเก่าๆ
ๆ <laughs> การแคนนอน
ตัวที่คนอื่นนะจะไม่ชอบเป็นตัวที่ผมชอบแหละ
ก็ ก็กลับไปดูรีวิวเก่าๆได้นะทุกคนทุกตัวทุกตัวที่เราแบบนี่แหละเราก็ได้ทำการแบบรีวิวไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าก็จะมีของ Wish from Bakery ที่เราไม่ได้แบบ ที่เราไม่ได้แบบรีวิวทุกตัวแต่เราพูดแบบรวมๆอ่ะ
แต่เราไม่ได้รีวิวเพราะว่าทุกตัวก็ดีแหละ
อยากให้ทุกคนดู
<laughs> แล้วก็จะพูดยังไงมันทุกตัว่ก็ดี
ใช นี่ให้ดูหน้าตาเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
อ่ะเจอเขาแล้วมือเขา
นี่
ก็ใช้หนึ่งปีกับหาทุกตัวนะ
ยี่สิบตัว
ใช่เล่น ไอ จี แต่รู้สึกช่วงนี้มันก็เป็นแบบนี้
สองปีใช่ไหมที่คุณอยู่ที่นี่แล้วประกอบประกอบสองปีใช้เวลาว่าง
ประมาณหนึ่งปีแหละเพราะว่า อืม ประมาณหนึ่งปีกับ Witch from Mercury นะ แล้วบางตัวก็หายากในสมัยก่อนด้วย น่าจะยืนยากนิดหน่อยเพราะว่าดาบเขาก็
นี่ก็เป็น
ดาบเขาก็ยาว
จำได้เรามองหน้าเขาแล้วก็รู้ว่าเป็นช่วงที่เราแบบกำลังรีวิว gundam แบบแบบตั้งใจเข้ามาแบบทำนะทุกคนแต่ว่า
ที่จริงผมก็อยาก
ด้วยเวลาของเราด้วย
ไม่รู้ก็ตัวที่ผมทาสีแล้วมันก็รู้สึกแบบ ใช้เวลากับมัน
ใช่ แล้วก็นอกจากช่อง GGTH ที่เราทำอยู่เราก็ยังทำอีกช่องหนึ่งก็เป็นช่อง Life Story เนาะใน
ใช่
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดถึงกันเนาะแบบ
อืมนี่ก็เป็น
อยากแบบพูดคุยกันกับเราอย่างเงี้ยช่องนั้นก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ ชีวิตของผู้คนต่างๆที่เราไปเจอในระหว่างที่เราออกไปถ่ายรูป ต้องบอกก่อนว่าคุณเดวิดนะคะเขาก็ ทำงานนะคะแล้วก็เว็บไซต์ของเขาก็ ดี โรเบิร์ตโฟโต้ ดอทคอม
ใช่
ใครที่แบบอยากได้หนังสือที่เราแบบ ถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายรูปที่ที่มันเป็นสิ่งแปลกหรือสิ่งที่มันกำลังจะหายไปเงี้ยก็เข้าไปแวะชมได้ที่เว็บไซต์ของคุณเดย์ นะก็หรือว่าถ้าคิดถึงพวกเราอยากจะไปเจอกันก็ไปจอยกันได้ในช่องอ่า Life Story แล้วก็เป็นช่องนั้นก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการที่เราแบบออกไปถ่ายรูปทำหนังสือของคุณเดย์นะคะแล้วก็เป็นระหว่างทางที่เรากำลังไปเราได้เจอกับผู้คนได้เจอกับธรรมชาติหรืออะไรเราก็เก็บมาฝากทุกคนช่องนั้นก็จะเป็นแบบนั้นประมาณนั้นแต่ว่าช่อง GGTH ของเราก็ยังไม่ได้เราอาจจะไม่ได้แบบ ทำเกี่ยวกับ gundam เนาะช่วงนี้แต่มันก็เป็น GGTH เป็นเกม
ใช่
เกมกับ gundam ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นเกมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูในอนาคตด้วย หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นช่องอื่นอันนี้ก็ต้องต้องรอดูให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่า สำหรับท่านใดที่ยังแบบคิดถึงพวกเราอยู่ก็ ก็กดติดตามไว้ก็ได้
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ความรักของ gundam มันไม่ได้หายไปเราก็รู้สึกแบบผมพูดเองแบบเราไม่ไม่มีเวลาที่เราให้มันได้
อือฮึ
ถึงมันก็จะดีเท่าเราอยากเอาแล้ว
อือฮึ
ผมก็ไปทำสิ่งอื่นช่วงนี้นะก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็ไม่ต้องติดกับหนึ่งสิ่งตลอดใช่ไหม
ใช่
อืม โอเคนี่ก็เป็นตัวที่ผมอยากเก็บก็ใส่ที่นี่ เอ่อตัวนี้ก็อยากเก็บด้วย
นี่คือตัวที่อยากเก็บใช่ไหมอ๋อตัวนู้น
ใช่ ที่จริงทุกตัวนี้ก็น่าจะอยากเก็บ เพราะว่าราคามันมันถูกเกินสำหรับแบบผมก็ชอบมันแต่ เราก็คุยกันได้
เราก็ไม่ได้ซื้อมาถูกด้วยเนาะพันกว่าบาทอะ
ใช่ใช่
หลักพันพันกว่าพันสองพันสามพันห้าสองตัวนั้นก็สวย เรายังจำความรู้สึกพอมองเอ่อหน้าตาของ
แบบเนี้ย
gundam ที่เราเคยจับเขามารีวิวแล้วก็ประกอบอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบแบบเราทำอ่ะ
ใช
เราก็รู้สึกแบบใจวิววิวด้วยเนาะเด
่ ใช่ ก็แต่เป็นผมพูดผมเป็นคนที่ชอบตัวเก่าๆแหละผมไม่ได้มันน่าจะต่างกันกับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาก็ชอบแบบ
อือฮึ
Seed Freedom หรือตัวใหม่แล้วผมก็รู้สึกแบบผมชอบตัวเก่าตัวแปลกตัวใหม่มันใช้เวลาเยอะแล้วชิ้นเล็กๆแล้วมันก็เป็นทาแบบนี้แหละมันก็ดูดีตอนเสร็จแต่มันใช้เวลาเยอะมากตอนเรากำลังทำ
อือฮึ
อืมแล้วมันไม่หยุดด้วยแล้วก็ซื้อหนึ่งตัวแล้วสามตัวก็ออกมาแล้วรู้สึกแบบแย่นิดหน่อยใช่ไหมกับบันไดแบบเขา
ใช่ ตัวนี้เดไม่เก็บเหรอ
อยากเอาแต่ตังค์จากเราใช่ไหม
นี่ไม่เก็บเหรอ ตัวที่ทาสี
ก็ ใช่ตัวนี้เป็นทุกตัวแต่ที่จริงผมอยากเก็บสองตัว
เก็บเลยเก็บเลย
ที่ทาสีแต่เขาต้องรู้มันมีทุกตัวแต่เราอยากเก็บสองตัวนี้หรือเปล่าไม่นะ
ไม่เด็กก็ ถ้าเด็กอยากเก็บสองตัวก็เก็บได้มันก็เท่าไหร่ห้าสิบ
สิ่งที่เขาซื้อได้ก็เป็น
สิบห้ายี่สิบ
อาร์จี และถ้าเขาอยากเอา
ยี่สิบเอ็ดตัวไม่เป็นไร ยี่สิบเอ็ดตัว
ถ้าเขาอยากเอาอาร์จี
เขาหาที่ไหนไม่ได้แล้วราคานี้เอาไปเลย
โอเค โอเค เราก็บอกเขาเราอยากเก็บตัวที่เราทาสีแล้วใช่ไหม
เราจะไม่เอามารวมกัน ใช่
ครับ
โอเค
บอกเขาเราจะเก็บตัวที่เราทาสีแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นเซตที่พี่เขาจะมาดูนะคะ
แต่ทุกตัวอื่น อืม ใช่ เพราะว่าบางตัวตัวนี้ก็แปดร้อยบาท เจ็ดร้อยแปด แบบแปดร้อยบาท ตัวอื่นน่าจะเป็นไปสี่ร้อย
อือฮึ
ห้าร้อยเอง แต่ตัวนี้ก็แพง เขาก็ราคาถูกแหละ
ใช่ ยี่สิบเอ็ดตัว โอเค ทุกคนน่าจะปิดคลิปประมาณนี้แหละ
เราก็ต้อง
ขอบคุณที่ติดตาม GGTH มาโดยตลอดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าเราจะได้พูดคุยพบปะกันอีกนะคะ นอกจากช่อง GGTH ของเราแล้วก็ฝากติดตาม Life Story ของเราด้วยนะคะ ก็เข้าไปจอยกันได้ในช่องนั้น โอเค ทุกคนถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เจอกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ